Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ นายฝรั่งชวนแก๊งนักแสดงสุดฮอตจากละคร ใจขังเจ้า
เฮ้ยเรื่องมันเป็นอย่างไรครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
คือเรื่องมันเกิดจากตัวพันแสงคือตัวพี่ณเดชน์ค่ะ
ครับ
คือพี่ตัวพันแสงเนี่ยเขามีอาคม
ครับ
ใช่แล้วเขาก็ต้องรักษาอาคมของเขาด้วยการที่ว่าเขาจะรักกับผู้หญิงไม่ได้
แล้วน้องแพรหนูเล่นเป็นอาคมเหรอลูกหนูนั่งนิ่งเลย
เขาเล่นเป็นอาหลอง
กระท่อมระเบิด
เออแล้วระเบิดภูเขาเอาท่อม
และมาฟังประสบการณ์คนหน้าเหมือนจะเหมือนขนาดไหน งานนี้มีคนเหวอแรงแน่นอน
ถามแอร์นิดนึงวันนั้นพี่ไปทักผิดเจอคนหนึ่งหน้าเหมือนแอร์เลยกลายเป็นต้นข้าวอาสยามอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันเหมือนกันเป๊ะขนาดนั้น
คือหนูอ่ะตอนแรกไม่ได้สังเกตพี่วิลลี่แล้วหนูอ่ะต้องไปสัมภาษณ์น้อง
เออ
แล้วพออยู่ดีๆสัมภาษณ์น้องก็กำลังสัมภาษณ์อยู่แล้วอยู่ดีๆมีกล้องส่องมาทางเราแล้วเราก็เห็นคนในมอนิเตอร์แล้วใครอ่ะเฮ้ยหน้าเหมือนเราอ่ะ
หน้าเหมือนเราให้ขึ้นรูปได้ป่ะขึ้นรูปหน่อยดิ
แล้ว เนี่ยมันจะมีความ
อันนี้ใครอ่ะอันนี้
อันนี้
เหมือนเลยว่ะ
อ่ะอันนี้ใคร
อันนี้แอร์
อันนี้ต้นข้าว
สิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือเกิดวันเดียวกัน
เฮ้ย
ปาร์ตี้นี้สนุกแน่ เจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เวลา หกโมงยี่สิบนาที